สวัสดีครับคุณครูพึ่งโอ้กำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
อ้าวทอสสวัสดีค่ะ และสวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนกำลังเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนลงกล่องดินสอของคุณครูยังไงล่ะคะทอส
กล่องดินสอของคุณครูแปลกจังเลยอะครับทอสไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะคุณครูซื้อมาจากที่ไหนล่ะครับทอสอยากได้บ้างจังเลยอะ
คุณครูไม่ได้ซื้อมานะคะ คุณครูเนี่ยทำขึ้นมาเองเลยค่ะ แล้วนักเรียนเนี่ยคิดว่า กล่องดินสอชิ้นนี้ทำมาจากวัสดุอะไรคะ
ดูคุ้นตานะครับ แต่ว่าทอสอะก็ไม่แน่ใจอะครับว่าทำมาจากวัสดุอะไร
ใบ้ให้นิดนึงนะคะว่าทำมาจากวัสดุที่ใช้แล้วค่ะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า วัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร ในกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการสำรวจวัสดุที่ใช้แล้วที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ และเมื่อเรียนจบกิจกรรมนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถบอกแนวทางการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ออกแบบและประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้จากวัสดุที่ใช้แล้วนะคะ เราต้องไปอ่านในหัวข้อทำอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะทราบว่าเราจะทำอะไรกันในกิจกรรมนี้นะคะ ระหว่างนี้นักเรียนก็สามารถกด pause หรือพักวิดีโอ เพื่อที่จะไปอ่านในหัวข้อทำอย่างไรนะคะ และเมื่ออ่านจบเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็สามารถกด play หรือกดเล่นเพื่อที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูแล้วก็ทอสต่อนะคะ ในขั้นแรกนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างคะ
ต้องสำรวจสิ่งของที่ใช้แล้วในโรงเรียน หรือในบ้านคนละหนึ่งชิ้นครับ แล้วก็บันทึกผลครับ
อภิปรายกันค่ะว่า สิ่งของนั้นเนี่ยทำมาจากวัสดุใด และวัสดุนั้นเนี่ยมีสมบัติเป็นอย่างไรค่ะเลือกวัสดุจากสิ่งของที่นำมาค่ะ แล้วก็บอกวิธีการนำวัสดุนั้นกลับมาใช้ใหม่นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยอย่าลืมบอกเหตุผลกันด้วยนะคะ ว่าเพราะอะไรจึงใช้วิธีการนั้นค่ะ
เราต้องคิดแล้วก็บันทึกผลว่าเราอยากประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้อะไรจากวัสดุที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านี้ครับ
จากนั้นนะคะก็ลองออกแบบสิ่งที่ต้องการประดิษฐ์ค่ะ โดยบอกว่าของเล่นหรือของใช้นั้นคืออะไร ต้องใช้อุปกรณ์ใดบ้าง แล้วก็ลงมือวาดรูปของเล่นหรือของใช้ที่ต้องการประดิษฐ์เลยค่ะ
ลงมือประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้กันครับ
แล้วสิ่งของที่ใช้แล้วที่นักเรียนเตรียมมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ
ทอดไปสำรวจมาแล้วครับคุณครู และสิ่งที่ทอดเตรียมมาก็คือแทนแทนแทน เนี่ยทอนะสำรวจที่บ้านแล้วก็พบว่ามีขวดน้ำดื่มที่ใช้แล้ว เยอะมากเลยครับ แล้วทอดก็คิดว่าขวดเนี้ยสามารถใช้ซ้ำได้หรือว่านำกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ
นักเรียนคิดว่าขวดน้ำที่ทอสนำมานี้เนี่ย ทำมาจากวัสดุอะไร และมีสมบัติอย่างไรคะ
ขวดน้ำดื่มของทอดเนี่ยทำมาจากพลาสติกนะครับ และส่วนขวดมีสมบัติไม่ดูดซับน้ำ แข็ง ใส และยังมีอีกส่วนด้วยนะครับคุณครู นี่ไงครับ ฝาขวดมีสมบัติไม่ดูดซับน้ำ แข็ง แต่ว่าทึบครับคุณครู
แล้ววัสดุที่ทอสจะเลือกมาประดิษฐ์ของเล่นหรือของใช้เนี่ยคืออะไรกันคะ
อืมทอสจะเลือกพลาสติกจากขวดน้ำครับ
จะนำมาทำของเล่นหรือของใช้อะไรได้บ้างคะ และมีวิธีการอย่างไรคะ
ทอนะพยายามคิดมาหลายวิธีเลยครับคุณครู วิธีแรกนะทอจะนำพลาสติกจากขวดน้ำตัดเอาเฉพาะส่วนก้นขวด แล้วก็ทาสีสวยๆทำเป็นที่ใส่ขนมของทอครับ
เอ๊ะ แล้วเพราะอะไรทอสจึงเลือกพลาสติกส่วนนี้มาทำที่ใส่ขนมคะ
ทอสคิดว่าพลาสติกจากขวดน้ำส่วนนี้แข็งครับ แล้วก็ไม่ดูดซับน้ำด้วยครับ ถ้าทอสเอามาใส่ขนมอะก็คงจะดีน่าดูเลย วิธีที่สองนะทอสคิดไว้ว่าจะตัดบริเวณใกล้ๆปากขวด แล้วก็นำซิปมาติดตรงที่ตัดไว้ เพื่อทำเป็นกล่องดินสอครับ ขวดพลาสติกนี้แข็งและไม่ดูดซับน้ำครับ ดินสอหรือเครื่องเขียนในขวดอ่ะจะได้ไม่หักและก็ไม่เปียกน้ำด้วยครับ
แล้วยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะ ที่จะนำพลาสติกจากขวดน้ำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
ทอสจะนำพลาสติกจากขวดน้ำมาตัดช่วงกลางขวด แล้วก็เจาะรูที่ก้นขวดเพื่อทำเป็นกระถางต้นไม้ครับ ที่ทอสเจาะรูเนี่ยก็เพื่อระบายน้ำเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ครับ
เก่งจริงๆเลยค่ะ ที่ทอสนำเสนอมานะคะ ก็มีแต่ของใช้ทั้งนั้นเลยค่ะ นักเรียนอาจจะคิดแตกต่างจากที่ทอสเสนอมาก็ได้นะคะ อาจจะนำมาทำเป็นของเล่นก็ได้ค่ะแล้วทอสอยากจะประดิษฐ์อะไรคะ
ประดิษฐ์อะไรดีนะ อ๋อทอสจะประดิษฐ์ที่ใส่ขนมดีกว่าครับ อุปกรณ์ที่ทอสต้องการจะใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีขวดน้ำพลาสติก ไม้บรรทัด กรรไกร สีโปสเตอร์ พู่กัน จานสี สีเมจิก แล้วก็กระดาษสีครับ ทอสออกแบบและวาดรูปที่ใส่ขนมของทอสเป็นแบบนี้ครับทอสจะตัดพลาสติกจากขวดน้ำให้เป็นเหมือนในรูปครับ แล้วก็เอามาทาสีฟ้าแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเลย และนี่ครับผลงานของทอสแทนแทนแทน ดูดีไหมครับคุณครู
เรามาดูกันสิคะว่าสิ่งที่นักเรียนและทอสประดิษฐ์เนี่ยมีการนำวัสดุใดกลับมาใช้ใหม่บ้างคะ และมีวิธีการใช้อย่างไรคะ
ใส่ขนมของทอสเนี่ยนำพลาสติกจากขวดน้ำดื่มมาใช้ใหม่ครับ โดยนำมาตัดเอาเฉพาะบริเวณก้นขวด แล้วก็นำมาทาสีตกแต่งให้สวยงามครับ
คำตอบของนักเรียนนะคะ อาจจะแตกต่างจากทอสได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่นักเรียนไปสำรวจมาค่ะ ว่ามีวัสดุใดบ้างที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เช่น นักเรียนอาจจะนำกระดาษจากกล่องขนมหรือกล่องรองเท้านะคะ มาทำเป็นของเล่นค่ะ คือรถยนต์ หรือนักเรียนอาจจะนำผ้าจากเสื้อตัวเก่านะคะ มาทำเป็นของใช้ค่ะ คือกระเป๋า แล้วการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้นั้นทำได้อย่างไรคะ
จากที่เราทำกิจกรรมกันไปเนี่ย การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นั้น จะต้องนำวัสดุนั้นมาประดิษฐ์ให้เป็นของเล่นของใช้ชิ้นใหม่ที่ต้องการ โดยต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุนั้นด้วยครับ อย่างเช่น ที่ใส่ขนมของทอดเนี่ย ทอดก็ต้องคำนึงถึงสมบัติของวัสดุก็คือพลาสติกที่จะต้องแข็งและไม่ดูดซับน้ำยังไงล่ะครับ
แล้วการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่มีประโยชน์อย่างไรคะนักเรียน
ทอดคิดว่าเป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าเลยนะครับไม่ต้องเปลืองเงินซื้อของใช้เลยครับ เหมือนกับที่ทอดประดิษฐ์ที่ใส่ขนมใช้เองอ่ะ ไม่ต้องซื้อเลยครับ มีเงินเก็บเพิ่มด้วยแหละ
นอกจากจะเป็นการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ก็ยังเป็นการช่วยลดปริมาณขยะด้วยค่ะ อย่างเช่นขวดน้ำที่เราดื่มกันอยู่ทุกวันนี้ เมื่อเราดื่มน้ำหมด เราก็จะทิ้งขวดกันใช่ไหมคะ ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ย เราจะต้องทิ้งขยะกันมากมายเท่าไหร่ นักเรียนลองคิดดูสิคะ
จำนวนขยะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะทอส แล้วจากกิจกรรมนี้เนี่ย นักเรียนค้นพบอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
จากกิจกรรมนี้เนี่ยทอดพบว่าสิ่งของที่ใช้แล้วบางอย่างเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นหรือของใช้ครับ
แล้วจากกิจกรรมนี้เนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไรคะ
สรุปได้ว่าการนำวัสดุจากสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ สามารถทำได้โดยนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นหรือของใช้ตามที่ได้ออกแบบไว้ครับ
แล้วนอกจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเหมือนในกิจกรรมที่เราทำไปแล้ว นักเรียนคิดว่าเรายังมีวิธีการใดอีกมั่งคะ ที่จะสามารถนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ โดยนำวัสดุนั้นเนี่ยมาใช้ซ้ำแบบเดิมหลาย ๆ ครั้งนะคะ อย่างเช่น การนำถุงพลาสติกที่ใส่ของแล้วมาใส่ของซ้ำอีกหลาย ๆ ครั้งนะคะนำกล่องพลาสติกที่ใช้แล้วกลับมาใช้อีกค่ะ
การใช้ซ้ำหรือ reuse
เช่น การลดการใช้หรือ reduce นะคะเป็นการหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุหรือใช้วัสดุเท่าที่จำเป็นค่ะ นักเรียนพอจะยกตัวอย่างวิธีการลดการใช้วัสดุได้ไหมคะ
อันนี้ท้าตอบได้ครับ ก็การงดใช้ถุงพลาสติก แต่ว่าเราใช้ถุงผ้าแทนครับ
ใช่แล้วนะคะ เพราะถุงผ้าเนี่ยทนทานสามารถใช้งานได้หลายครั้งค่ะ แต่ถุงพลาสติกเนี่ยใช้งานได้แค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะ รีไซเคิลเป็นการนำวัสดุที่ผ่านการใช้ซ้ำจนคุ้มค่าแล้ว ไปผ่านกระบวนการแปรรูป เพื่อนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกค่ะ เช่น การนำขยะที่เป็นขวดแก้วนะคะ ไปเข้าโรงงานผ่านกระบวนการหลอมแก้วเก่า เพื่อผลิตเป็นภาชนะใหม่ไงล่ะคะ การนำขวดพลาสติกที่ไม่สามารถใช้งานได้อีก เข้าโรงงานเพื่อหลอมแล้วทำเป็นของใช้ชิ้นใหม่ค่ะ แบบนี้ยังไงล่ะคะที่เรียกว่าผ่านกระบวนการแปรรูปค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ก่อนจากกันไปนะคะ ที่ทอสสงสัยว่ากล่องดินสอของคุณครูเนี่ยทำมาจากอะไร เราลองมาสังเกตกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ ซึ่งคุณครูเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่จนหมดนะคะ แล้วก็เหลือแกนกระดาษทิชชู่ไว้ค่ะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เลยนำมาทำเป็นกล่องดินสอสวยๆดีกว่าค่ะ วิธีการทำกล่องดินสอของคุณครูเนี่ยเรียกว่าอะไรกันคะ
ก็ reuse ไงครับ เพิ่งเรียนไปสดๆร้อนๆเองอะทอจำได้แม่นเลยครับ
เก่งมากเลยค่ะ ถ้าจำไม่ได้เนี่ยคุณครูเพิ่งเสียใจแย่เลยนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากข้อคิดให้กับนักเรียนด้วยนะคะว่าเราเนี่ยควรที่จะใช้วัตถุและวัสดุอย่างคุ้มค่าค่ะ เพื่อโลกเพื่อเรานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพึ่งแล้วก็ทอนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบา ย